สวัสดีสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็ มาจากกลับจากทำงานเมื่อวานครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ครับ ขับเอง พอดีวันนี้มาสังเกตเห็น น้ำมันเครื่อง เยิ้มแล้วก็ย้อยออกมา มาเช็ดเช็ดดูก็ปรากฏว่า นี่นะครับ นี่นะครับท้องอ่าง ท้องอ่างแตกนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยร้าวเล็กๆพอดีน้ำมันซึมออกมานี่นะครับ นี่เลย ยาวมา ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ นี่ครับ ยาวมาถึงนี่เลย ผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะทำไงดีครับ ซ่อมได้ไหมครับเนี่ยครับ ใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับว่าจะซ่อมได้ไหม นี่นะครับมันซึมออกมาแล้วครับผมเซ็ตไปเมื่อกี้ นี่นะครับ ซึมออกมาแล้ว สอบถามผู้รู้หน่อยนะครับหรือว่าต้องเปลี่ยนเลยไหมครับ นี่นะครับออกมาแล้ว นี่นะ เดี๋ยวผมจะเซ็ต ออกตัวนี้แน่นอนครับนี่ครับ แตกอยู่นี้แน่นอนเลย